สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋ามาค่ะมาดูแก้วสารพัดนึกป้าตุ๊ต้นนี้นะคะ นี่เพลี้ยลงแล้วนะคะเพลี้ยไฟไรแดงนะคะเพื่อนๆมดแมลงค่ะ นี่เลยจ้าก้านนี่อ่อนแอเลยนะคะ ลำต้นไม่สมบูรณ์เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะแตกยอดออกมาใหม่นะคะยอดก็เหลืองจ้ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรดีๆนะคะสูตรกำจัดเพลี้ยหนอนมดแมลงกันค่ะพร้อมเร่งการเจริญเติบโตน้องเขานะคะเพื่อนๆ ไปจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันไปทำพร้อมๆกันเลยจ้าไปกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะป้าตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยน้ำนะคะไว้ฉีดพ่นค่ะป้องกันพวกเพลี้ยไฟไรแดงนะคะพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเลยจ้าเพื่อนๆนี่อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีนี่เลยค่ะผงซักผ้านะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในผงซักผ้านี่นะคะเขาจะสามารถกำจัดพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะคะเพลี้ยไฟไรแดงค่ะ พร้อมมดแมลงได้ด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมี นี่เลยค่ะวันนี้ป้าตุ๊ใช้กาแฟดำนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆในกาแฟดำของเรานะคะเขาก็จะมีไนโตรเจนนะคะช่วยบำรุงดินค่ะทำให้ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆรากเดินดีจ้ะสามารถหาอาหารได้ดีและเร่งการเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ กาแฟดำนี่ก็จะสามารถไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีค่ะเพื่อนๆอีกอย่างของป้าตุ๊จ้ะ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะได้จากการหมักไข่กะปิน้ำปลาชูรสนะคะหมักไว้ สามถึงเจ็ด วันค่ะแล้วก็นำออกมาตากแดดไว้นะคะพอสีแดงอย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถนำออกมาใช้ได้เลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆก็จะมีไนโตรเจนนะคะเร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชของเราได้ดีเลยล่ะค่ะ ทำให้พืชของเรานะคะใบสวยใบงามค่ะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะสูตรนี้นะคะป้าตุ๊จะนำมาฉีดพ่นน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะมาค่ะมาดูวิธีทำกันเลยจ้ะอาจ้าเพื่อนๆจ๋ามาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันนะคะวันนี้นะคะป้าตุ๊จะใช้น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะตามด้วยผงซักผ้าของเรานะคะวันนี้ป้าตุ๊ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะจ้าผงซักผ้านี่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะอ่ะละลายใส่น้ำก่อนนะคะเพื่อนๆก็ตีให้ผงซักผ้าของเราละลายนะคะเทใส่ลงไปในน้ำสิบลิตรเลยจ้าตามด้วยวันนี้ป้าตุ๊ใช้กาแฟดำนะคะหนึ่งซองค่ะเพื่อนๆเทลงไปเลยจ้าก็คนให้กาแฟละลายค่ะสูตรนี้นะคะกำจัดเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงได้อย่างดีค่ะช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะคะพืชผักของเราก็ใช้ได้ทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ป้าตุ๊จะนำไปฉีดพ่นน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะเทลงไปเลยจ้าตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสี่ช้อนโต๊ะค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่จะเร่งน้องเขาให้น้องเขาโตเร็วมากๆเลยนะคะเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้าเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ไม่ต้องหมักนะคะอ่าส่วนผสมเข้ากันแล้วค่ะใส่ฟอกกี้จ้านำไปฉีดพ่นเลยค่ะ ไปกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆนำไปฉีดพ่นน้องแก้วสารพัดนึกกันจ้าไปกันค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกต้นนี้ของป้าตุ๊นะคะเพียลงแล้วค่ะเพียไฟลายแดงนะคะมดแมลงเยอะแยะเลยจ้ะ ป้าตุ๊ก็จะนำสูตรนี้นะคะมาฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดลงไปเลยนะคะ นี่เลยฉีดอย่างนี้เลยค่ะ สูตรนี้ก็เร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆ ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะคะเราก็หมั่นดูแลเขาค่ะมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งของเรานะคะเพื่อนๆลองไปทำดูกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีปัญหานะคะลองทำสูตรนี้ค่ะพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนนะคะเพลี้ยไฟลายแดงจ้า นี่ป้าตุ๊ทำเองใช้เองเลยค่ะเพื่อนๆ รับรองค่ะเห็นผลทันตานะคะ จ้าเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า